วิตกกังวลร้านโชห่วยปิดแน่ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนเปิดกระทบหนักกิจการเตรียมเจ๊งหลายราย ยี่สิบห้ากรกฎาคม หกเจ็ด จากกรณีที่มีป้ายโฆษณาภาษาจีนโผล่ใจกลางเมืองนครราชสีมาโดยเป็นป้ายไวนิลขนาดใหญ่ติดอยู่บนอาคารพาณิชย์สี่ชั้นสองคูหาริมถนนราชดำเนินตอในเมืองอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือลานย่าโมประมาณ ห้าร้อย เมตร โดยในป้ายมีข้อความภาษาจีนซึ่งแปลออกมาเป็นภาษาไทยว่าซูเปอร์มาร์เก็ตธุรกิจหลักอาหารจีนขนมเครื่องปรุงรสอาหารแห้งอาหารแช่แข็งและสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ทิ้งท้ายโดยมีภาษาไทยแค่คำว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นซึ่งชาวโคราชต่างพากันถ่ายภาพและแชร์ต่อๆกันในโลกโซเชียลพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมารวมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนครราชสีมาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบซูเปอร์มาร์เก็ตจีนดังกล่าวแต่พบว่าช่วงเช้ายังปิดประตูอยู่จึงยังไม่สามารถเข้าไปดูภายในร้านได้โดยทราบว่าร้านมีเวลาเปิดระหว่างเวลา สิบถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โดยจะมีพนักงานดูแลอยู่หนึ่งคนภายในร้านมีการจัดชั้นวางสินค้าหลากหลายโดยเฉพาะเครื่องปรุงรสเครื่องปรุงหม่าล่าอาหารแห้งและขนมขบเคี้ยวเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศจีนแต่มีบริษัทไทยเป็นตัวแทนนำเข้าสินค้าและยังพบว่าซูเปอร์มาร์เก็ตจีนยี่ห้อนี้มีมาเปิดสาขาที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วสองสาขา โดยอีกหนึ่งสาขาอยู่ในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งและยังมีสาขาอีกหลายสิบสาขาอยู่ใจกลางเมืองของจังหวัดใหญ่ๆทั่วประเทศ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของผู้ค้ารายย่อยในตลาดสดแม่กิมเฮงซึ่งอยู่ในละแวกใกล้กันกับจุดที่เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตจีนพบว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างรู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างมากโดยเฉพาะนายเพชรลานอกอายุ ห้าสิบสอง ปีซึ่งเปิดร้านโชห่วยอยู่ในตลาดแม่กิมเฮงที่มีสินค้าอุปโภคบริโภคคล้ายกับสินค้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนมาเปิดเช่นอาหารบะหมี่จีนขนมเครื่องปรุงรสอาหารแห้ง อาหารแช่แข็งและสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ เมื่อทราบข่าวก็รู้สึกวิตกกังวลกลัวว่าจะได้รับผลกระทบโดยตรงจนลูกค้าหายไปหมดโดยนายเพชรกล่าวว่าตอนนี้เศรษฐกิจในพื้นที่ก็แย่อยู่แล้วแต่ละวันในตลาดเงียบมากพ่อค้าแม่ค้าต่างก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจซบเซาถ้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนำสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาขายแข่งอีกร้านค้าของคนไทยจะตายกันหมดแน่เพราะต้นทุนของเขาถูกกว่าเรามากสินค้าประเภทเดียวกันสามารถขายในราคาถูกกว่าคนก็จะแห่ไปซื้อของจีนหมด ปัจจุบันนี้เฉพาะมีร้านสะดวกซื้อมาเปิดใกล้ๆร้านของตนเองก็ถูกแย่งลูกค้าไปมากแล้ว เพราะทุนของเราก็มีน้อยถ้าร้านขายของจีนมาเปิดอีกลูกค้าคงจะหายไปหมดแน่